สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้เจ้าหนังโป๊หนังผู้ใหญ่หนัง เอ วี มาฝากสาวๆของผมกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันกับคู่รักหลายคู่หรือกับผู้ชายหลายคนที่ดันไปเสพติดไอ้เจ้าหนังอย่างว่าเข้าอะนะครับ ถามว่าไอ้หนังโป๊เนี่ยมันมีข้อเสียข้อดียังไงนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ข้อดีของมันก็คือไว้แก้เบื่อได้ อย่างเช่น เวลาสมมุติคุณมีบทรักที่มันน่าเบื่อ แล้วอยากจะเอามากระตุ้นบางครั้งคราวอย่างเงี้ยนะฮะ สามารถเปิดดูก่อนการมีเพศสัมพันธ์กันได้ หรือเปิดดูเพื่อกระตุ้นเร้าอารมณ์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ เลือกหาแนวที่ตนเองชอบนะฮะ มาเปิดเพื่อบิวอารมณ์ได้ในในกรณีเป็นลายๆไปหรือเป็นเคสไปนะฮะ ไม่ใช่ว่าเปิดทุกครั้ง เปิดทุกวันหรือเปิดเป็นประจำเมื่อเวลาจะมีเพศสัมพันธ์ ถ้าไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเสพติดแล้ว แล้วพอเสพติดเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อเสียนะฮะ ข้อเสียรายใหญ่ๆเลยนะของมันก็คือทำให้คู่ของเราเนี่ยมันจะไม่ concentrate กัน มันจะไม่มีสมาธิต่อกัน อย่างเช่น ผู้ชายบางคนที่ติดหนังโป๊มากๆที่ผมเคยได้ยินมานะฮะ คือขณะมีเพศสัมพันธ์น่ะสายตาแทนที่จะอยู่กับผู้หญิงของตัวเองเนี่ยนะครับ ก็จะไปมองอยู่แต่ที่ในในโทรศัพท์หรือในทีวีที่กำลังฉายหนังโป๊อยู่เนี่ย แล้วก็ทำไปตาก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ บางคนที่ติดหนักๆเป็นถึงขนาดว่าถ้าไม่ได้ดูหนังโป๊เนี่ย ขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้เลยนะฮะ จะต้องเปิดดูแล้วก็ต้องเสร็จพร้อมกับในหนังโป๊หรือต้องต้องทำให้เหมือนในหนังโป๊แล้วถึงจะถึงจุดสุดยอดนะครับ พวกพวกที่ติดมากๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่าเสพติด ซึ่งอันเนี้ยผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิงเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาใช้คำว่าเสพติด เพราะว่าถ้าไม่มีแล้วมันจะไปต่อในอีกจุดหนึ่งไม่ได้นะฮะ เหมือนคนติดบุหรี่อะถ้าไม่ได้สูบบุหรี่จะหงุดหงิด คนติดเหล้าไม่ได้กินเหล้าก็จะหงุดหงิด ก็จะทำอะไรต่อไปในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไม่ได้ เหมือนบางคนถ้าไม่สูบบุหรี่ก็คิดงานไม่ออกถูกไหมฮะ ไอ้เจ้าพวกที่เสพติดหนังโป๊นี่เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ดูก็ไม่ถึงจุดสุดยอด ถ้าไม่ได้ดูน้องเคไม่แข็งไม่มีอารมณ์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสพติดไปแล้วเนี่ยมันจะบำบัดรักษายากนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าใครที่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แนะนำนะฮะ ให้คุณบอกเขาก็ได้หรือหรืออพยายามหาวิธีโน้มน้าวก็ได้ อย่าให้เขาเปิดหรืออย่าให้เขาดูขณะมีเพศสัมพันธ์นะฮะ อย่าเริ่มมาแต่แรก ถ้าเริ่มมาแต่แรกแล้วแล้วเริ่มทำทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นติด แต่ถ้าใครที่ทำบ้างไม่ทำบ้างอ่ะ เลิกทำซะดีดีกว่านะฮะ หาวิธีการเปลี่ยนท่าเปลี่ยนฉากเปลี่ยนมุมบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นกัน ให้คนสองคนเนี้ยสนใจกันอยู่แค่สองคน อย่าให้คนใดคนหนึ่งไปสนใจที่หน้าจอนะครับ ถ้าถ้าคุณสังเกตดูนะว่าแฟนคุณเนี่ยหลังๆเริ่มถี่แล้ว แรกๆไม่เคยดูหลังๆมาต้องเปิดดูต้องเปิดดูต้องเปิดดูปิดไปเลยครับ บอกว่าอยู่ด้วยกันดูกันเองดีกว่า อย่าไปดูอย่างอื่นเลยนะฮะ มันมันดูมากๆแล้วเดี๋ยวพอมันติดขึ้นมาแล้วต่อไปมีปัญหานะฮะอ่าผมจะยกตัวอย่างตัวผมเอง บางช่วงเวลาของชีวิตผมก็ติดนะฮะมันจะเป็นช่วงเวลาอย่างสมมติเราช่วยตัวเองเราก็ช่องผู้ชายเนี่ยผมจะบอกเลยนะผู้ชายกับหนังโป๊เนี่ยเป็นของคู่กันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นเลยเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเรียนรู้ไอ้ไอ้วิธีการหรือความสามารถววิชาการเอาง่ายๆวิวิชาการทางเพศสัมพันธ์เนี่ยผู้ชายเรียนรู้มาจากหนังโป๊นะฮะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้หมายถึงทุกคนนะฮะอย่างตัวผมเองเหมือนกันเด็กๆผมก็ชอบดูหรือโตขึ้นมามีบางช่วงเหงาๆบางช่วงที่แบบไม่มีแฟนผมก็ติดทุกครั้งที่ช่วยตัวเองเนี่ยจะต้องเปิดหนังโป๊ดูไม่นั้นไม่ช่วยไม่ได้ไม่มีอารมณ์มันก็เลยทำให้บางครั้งเวลาเวลา เรามีแฟนบางทีเราเผลอเปิดดูอะไรเงี้ยแต่ผมอะผมพิเศษกว่าคนอื่นอย่างนึงพอผมรู้ว่าผมติดอะไรผมจะเลิกทันทีผมจะเหมือน shutdown อะเหมือนสมมุติว่าถ้าเลิกกับใครแล้วบล็อกไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันถ้าผมรู้ว่าผมติดบุหรี่ผมเริ่มดูดบ่อยแล้วผมเลิกดูดเลยผมรู้เนี่ยอย่างผมรู้ว่าผมเริ่มไม่ดีแล้วติดหนังโป๊ถ้าสมมติไม่ดูปุ๊บไม่ค่อยมีอารมณ์ช่วยตัวเองไม่สนุกหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะเลิกดูทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปแนะนำแฟนคุณว่าอยากให้เขาเลิกหรืออะไรเงี้ยคุณต้องมีวิธีโน้มน้าวให้เขา shutdown มันได้ทันทีนะฮะมันยากครับมันเหมือนคุณไปขอให้คนติดบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เหมือนกันคุณไปขอให้คนติดหนังโป๊เลิกติดหนังโป๊เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทีเดียวคุณต้องมีเทคนิควิธีการพูดวิธีการอ้อนที่โน้มน้าวใจนะฮะแล้วก็หาเรื่องอะไรที่มันตื่นเต้นกว่าที่เขาดูในหนังโป๊เนี่ยมาเล่นกับเขามาทำกับเขาโดยใช้ตัวคุณเองนี่แหละเป็นเครื่องมือทำให้เขาสร้างความตื่นเต้นความแปลกใหม่ให้เขาอย่างสังเกตดูก็ได้หนังโป๊ที่เขาชอบดูเป็นลักษณะไหนอะบางคนผู้ชายบางคนชอบดูหนังญี่ปุ่นใส่คอสเพย์คุณก็ไปหาเสื้อผ้าคอสเพย์มาใส่หรือบางคนชอบแบบ outdoor ดูหนังที่แบบอะไรเงี้ยอ่ะบางทีก็ไปพูลวิลล่าไปในรถไปทะเลอะไรกันบ้างก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยนะฮะต้องหาวิธีโน้มน้าวอย่าไปสั่งอย่าไปบังคับนะครับแต่ใช้วิธีเอาเสน่ห์ของเราออกมาแล้วดึงดูดโน้มน้าวใจให้เขาดูน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะฮะแล้วก็เลิกดูไปได้ยิ่งดีแต่ถ้าคุณกับแฟนคุณสนิทกันมากสามารถพูดเปิดอกคุยคุยกันได้เนี่ยนะคุณไปบอกเขาเลยว่าเนี่ยเธอฉันรู้สึกนะฉันไปฟังทีวีมาฉันไปอ่านหนังสือมาฉันรู้สึกว่าอาการของเธอเนี่ยมันคือการเริ่มเสพติดหนังโป๊แล้วนะฉันว่าเธอควรหยุดเถอะนะรักษาดีกว่าที่ให้มันติดไปมากกว่านี้แล้วต่อไปเนี่ยเธอจะไม่แข็งตัวนะถ้าเธอไม่ดูหรือไม่ถ้าช่วยตัวเองแล้วเธอไม่ดูหนังโป๊เนี่ยน้องเคเธอจะไม่แข็งนะต่อไปมันมีปัญหาทางเพศนะอย่าไปดูเลยนะลดลงเถอะหรือเลิกดูเถอะหรืออะไรเงี้ยมาหาอย่างอื่นทำสนุกสนุกกันเดี๋ยวฉันจะเล่นอันนี้กับเธอฉันจะเล่นอันนู้นกับเธอนะครับอันนี้เป็นวิธีแก้ไขที่มันยากผมบอกเลยว่ามันยากมันจะน้อยคนที่มันจะเป็นเหมือนผมที่แบบรู้ว่าไม่ดีปุ๊บหยุดทันทีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่นี่นะฮะทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นบางทีบางทีเหงาๆเปิดเปิดดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ติดแล้วแต่ถ้าใครที่ติดเนี่ยต้องพยายามหาทางเยียวยารักษาและแก้ไขให้ได้นะฮะอันนี้ก็เลยเอามาฝากสาวๆของผมกันถ้าใครไม่รู้เทคนิคในการโน้มน้าวหรือในการ เร้าใจเขาเนี่ยนะฮะผมแนะนำคอร์สใหม่ของผมเลยนะฮะฟินเทอราปีเนี่ยผมจะมีเทคนิคเด็ดๆที่มาเปลี่ยนไอ้บทรักชีวิตรักที่มันมีปัญหาหรือน่าเบื่อเนี่ยให้มัน ฟื้นฟูเร่าร้อนขึ้นมาใหม่นะฮะจากการหา inspiration แรงบันดาลใจจากที่ต่างๆจากภาพยนตร์จากสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรนะฮะในคอร์สเนี้ยผมจะบรรจุไว้เยอะหลายเรื่องหลายราวที่ให้สาวๆของผมเนี่ยได้เรียนรู้กันนะครับถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษากับผมนะฮะลิงก์ไลน์ผมใน Facebook จะอยู่ข้างบนใน YouTube จะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับไอรายการ Secret Room มาเมื่อไหร่เขาจะได้แจ้งเตือนคุณทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับเวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง ยี่สิบ ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้งสิบบทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ